สวัสดีครับทุกคนผมเจษเอง วันนี้ก็กลับอยู่ที่เกม Roblox นะฮะ ก็ห่างหายกันไปนานเลยสำหรับเกมนี้ วันนี้ก็มาอยู่ใน map Horror นะฮะ ก็คือ Dead Silence เอง ก็ไปลุยกันดีกว่าฮะ โอเค ลุย ไปครับเริ่มกันเลยดีกว่า ไป ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมก็ไม่รู้เนื้อเรื่องอะไรเลยสำหรับเกี่ยวกับเกมเกมนี้เนาะ เหมือนว่าเกมนี้มันจะ อ่า ไม่ใช่เกมนี้สิ map นี้มันจะเล่นได้ถึง สี่ คนเลยเนาะ แต่ผมกดมาคนเดียวเลย เหมือนข้างหน้าจะมีโน้ตด้วยนะฮะเนี่ย ก็บอกว่ามีคนหายครับ Rescue Visitor นะฮะ เขาบอกว่าระหว่างที่เขากำลังออกอ่าลาดตระเวน อ่า ปฏิบัติหน้าที่ลาดลาดตระเวนเนาะ พวกเราได้พบแค่รถลาดตระเวนของเขาที่ถูกทิ้งร้างไว้ที่นอกเมือง โอเค อ่า ผมเอาลงไง โอเค เอาลงแล้ว โอเค ประมาณนี้น่าจะได้นะ ตรงนี้มีห้องนะครับ แถมเปิดเข้าไปได้ด้วย สวัสดีครับผม ในนี้มีอะไรไหม ตรงนี้เหมือนต้องใช้เป็น hammer เพื่อที่จะมาทุบไม้ตรงนี้ออกไปเนาะ ตรงนี้เปิดได้ไหม ประตูนี้ถูกล็อกจากอีกฝั่งเหรอ อ่า ประตูนี้เปิดไม่ได้เนาะ โอเค เหมือนเราต้องเดินหน้าตรงไปนะฮะ เหมือนตอนนี้เราจะเข้ามาอยู่ในตัวของท่อระบายน้ำสักที่แหละ เมื่อกี้มันมีเสียงอะไรด้วย อ๋อ เสียงกบ กบตัวนี้มันจะกระโดดขำเลยผมไหมเนี่ย อ่า ผมกดย่อได้บอ กดไม่ได้เนาะ อ่า ตรงนั้นมี hammer ฮะ โอเค ตอนนี้ได้ hammer มาแล้ว เขาบอกให้เขาบอกว่าตรงนี้ห้ามเข้านะครับ เราก็จะมุ่งหน้าต่อไปเพื่อจะเอา hammer ไปทุบตัวของเจ้าไม้ตรงนั้นนะที่มันขวางทางเราอยู่ โอเค ผมเข้าไปทุบเลย โอเค พังละ เจ้าเอหันซ้ายหันขวาฮะ ข้างบนมีอะไรไหม ไม่มี ตรงนี้จะเป็นช่องลมนะฮะเนี่ย ออกมาเจอเป็นรางรถไฟ เกมนี้วิ่งไม่ได้เนาะ อ่ะ ผมไปทางนี้ก่อนแล้วกัน มันมีข้าง มีข้างหลังอะ ว่าไปข้างหลังดีกว่า มันดูมืดดี มันต้องมีอะไรสักอย่างแหละ อ่ะ ไปไม่ได้ฮะ เป็นทางตัน ผมติดกำแพงอากาศ ไม่เป็นไรฮะ เราไปทางที่มีแสงดีกว่า ตรงนั้นมีประตูด้วย ยังไม่ไปฮะ เราเดินไปอีกสักนิดก่อนดีกว่า เผื่อมันจะมีของให้เก็บ อ่ะ ปิดติดกำแพงอากาศเนาะ ไปไม่ได้ โอเค ตรงนี้เป็นประตูสำหรับ พนักงาน ตรงนั้นมี อ้าว โอเค ตอนนี้เหมือนจะเข้าฉากคัตซีนแล้วเนี่ย อะไรสักอย่าง แล้วเขาต้องการความช่วยเหลือ มีอะไรให้เก็บปะ ตรงนี้มีกระดูก แล้วก็มีสัญลักษณ์อะไรสักอย่างตรงนี้ ประตูนี้เข้าไม่ได้ครับ เราต้องกลับไปเหรอ เหมือนจะมีวิทยุมาครับเนี่ย ฮัลโหล ไบรอันได้ยินฉันไหม เอ๊ะ เหมือนว่าจะมีการติดต่อมาจากเมื่อกี้แล้วก็สัญญาณคลื่นหายไปนะ อ่ะ ตรงนี้เข้าไม่ได้ละ อ่า ทางไหนวะ อ่ะ ไปทางนี้แล้วกัน ทางนี้ตัดไม่ได้ฮะ ติดกำแพงอากาศ งั้นแสดงว่าเราต้องเดินกลับไปได้แค่ทางเก่าสินะ อ้าว ไฟอันนี้ผมดับ แล้วก็มี รถไฟมาชนผมแล้วเนี่ย หลังจากนั้นผมก็ ตื่นไปที่ไหนเนี่ย ฮัลโหล มีใครอยู่ที่นี่ไหม สวัสดีครับ ตอนนี้มันมีเสียงอะไรพึมพำข้างหูตลอดเลย โอเค ตอนนี้เสียงเริ่มหายไปแล้ว ตอนนี้มันตัดเข้าฉากคัตซีนมืดไปแล้ว อ่ะ แล้วเราก็ตื่นขึ้นจากฝันร้ายฮะ ตรงนี้มีกระดาษ อ๋อฮะ เหมือนว่าจะจะสูญเสียความทรงจำไปเนาะ บางช่วงว่าเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เดี๋ยวเรามาอ่านโน้ตกันตรงนี้ดีกว่า ก็บอกว่าฉันชื่อเลสลี่ อ่า วินเทอร์ ฉันไม่รู้ว่าฉันอยู่ที่นี่มากี่วันแล้ว ก็บอกว่าจิตใจของฉันเนี่ยมันล่องลอยไปไกลแสนไกล ราวกับว่าฉันอยู่ในมหาสมุทร ขณะที่ฉันกำลัง จมดิ่งลงไปในน้ำลึกเรื่อยๆ จนไม่มีอะไรเหลือเลยนอกจากความมืด อย่ามอง อย่ามองย้อนกลับไป อะไรสักอย่าง โอเค เปิดประตูครับ อ้าว ผมเปิดประตูไม่ได้ ผมต้องไปไหนวะ ถ้าผมเปิดประตูไม่ได้ อันนี้ไงประตูเปิดแล้ว ตรงนี้ หอยสี่ตรงนี้ปิดเนาะ ตรงนี้มีล็อกเกอร์สองอัน ไฟแตกด้วย อ้าว เมื่อกี้อะไรขึ้น ประตูข้างหลังเนี่ยเป็นประตูที่มีคำตอบนะฮะ ประตูนี้ถูกไอ้นี่ล็อก อ่า ประตูนี้เปิดได้ครับ อ่า ข้างหลังเปิดได้ไหม อ๋อ มันน่าจะให้ไปเป็นไอตัวฮอนะเนี่ย เป็นตัวคอ อันนี้เป็น control room ขาวจั๊วเลย เดินชนมาทุกอย่างฮะ โอ้ มีผีเหลี่ยมตรงนั้นด้วยฮะ ผีโรบอก <laughs> อ่า ตรงนี้มี key ครับ เจอ key แล้ว ตรงนั้นมีผีโรบอกด้วยเมื่อกี้ อ่าฮะ ทีนี้เราได้กุญแจแล้วเราต้องไปที่ไหนต่อ อ่ะเราเข้าห้องนี้ดีกว่า ห้องนี้เข้าไม่ได้นะฮะ เอาใช้กุญแจไขได้ปะ มันต้องกดคลิกไหม สวัสดีครับ เออจอมืดไปแล้ว อ่า ข้างบนมีเป็น น่าจะเป็นห้อง control room นะฮะเนี่ย อ๋อ นี่ไงกุญแจมาไขห้อง control room นี้ได้ ดูเหมือนว่าจะเป็นห้อง control หลักเลย สวัสดีครับ อ่าฮะ ตรงนี้มีที่เปิดฮะ อ่า เปิดห้องหนึ่งแล้วครับ ตรงนี้มีห้องสองห้องสามห้อง ห้อง ห้องที่สี่ ผมเปิดทั้งหมดได้เลยปะ แบบแปะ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  แล้วก็ให้ ให้แบบผีที่ให้มันออกมารุมผมอะ <laughs> เดี๋ยวกลับไปดีกว่า ตอนนี้ข้อมูลที่เรามีก็คือมีนายตำรวจ คนนั้นที่ออกไปสำรวจข้างนอกแล้วก็หายตัวไปกับเราที่มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้ข้อมูลเรามีเพียงแค่นี้ฮะ แล้วก็เจอตัวของผีตัวแรก ผีหน้าขาว ตรงนี้มีกระโหลกด้วยฮะ ผมว่าไม่ใช่ ไม่น่าใช่กระโหลกคนนะ เพราะตัวเรามันค่อนข้างเหลี่ยมนะ เราไม่น่ามีกระโหลกแบบนี้ได้ เหมือนที่นี่จะเกิดการทำลัทธิสักอย่าง โอเค อ่า ตรงนี้มีกำแพงที่แตกด้วยฮะ โอเค เข้าไปได้เนาะ อ่า ไฟเราดับด้วย น่าจะเป็นการวาร์ปฉากกันเนี่ย ตอนที่ไฟดับเนี่ย อ่า เป็นการโหลดฉาก อือฮึ อุ้ย เจอตุ๊กตาสี่เหลี่ยมทองคำ ผมตอนนี้ผมสนใจตอนนี้มากกว่า ตัวเรามันเล็กกว่าตัวซิงค์น้ำเหรอ คือเราเป็นเด็กเหรอ คือตอนนี้คือเราเป็นเด็กเหรอ ตัวเรามันเล็กกว่าตัวของซิงค์น้ำอีกอะ แบบซิงค์น้ำมันแบบขนาดหน้าเลย แสดงว่าเราน่าจะแบบเตี้ยหรือไม่ อันนี้มันสูงเกินไป หรือว่าเราเป็นเด็กวะ เอา แล้วปิดประตูใส่กันแบบนี้ออกไปยังไงอะ เฮ้ย เปิดประตู โกรธแล้วนะ โกรธแล้วนะ อ่ามันเปิดไม่ได้อ๋อตรงนี้ขึ้นขึ้นขึ้นไปข้างบนได้ครับ สวัสดีจ้า อันนี้มีท่อระบายตรงนี้เปิดไปออกไปได้ฮะ ตอนนี้เราอยู่ในช่องแอร์นะตัวเรามันสามารถยืนในช่องแอร์ได้ตัวเราก็น่าจะเล็กขนาดหนึ่งเลย ถ้าเทียบกับสเกลของห้องเนี่ย ตอนนี้ผมกำลังไต่บนราวไม้อยู่ ปึ๊บอย่าล่วงไปก็พอขี้เกียจไปเดินใหม่ครับ โอ้เย่ ฮึบ เอ้ยไม่นะคุณโรบอกแมน หายไปแล้ว โดนลากไปนู่นเลยฮะ แล้วก็มีรอยปะมือ โอเคเหมือนเขาจะโดนตัวอะไรลากนะเมื่อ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 กี้ฉันอยู่ข้างหลังนายไหนอะ เอ้ยเปิดไปเจอสักทีสิวะ คิดว่าอยู่หลังประตูแล้วเก๋ามากเหรออันนี้คือ control room ฮะที่เราเข้ามาเอ้ยมันมีเห็นอะไรคนด้วย อ๋อไอตัวสี่เหลี่ยมแมนนี่เองไอตัวสี่เหลี่ยมแมน ไอตัว Roblox สี่เหลี่ยมแมน อาจารย์เอ อาจารย์เอ อาจารย์เอไม่มีเนาะ ตอนแรกผมนึกว่าเราหันไปบ่อยมันออกจะมาแบบกินตับเราก็ได้ อ่าตรงนี้เปิดได้ฮะโมเปิดเข้าหน้าซะด้วย อ๋อตรงนั้นมีไฟฮะเราไม่เราไม่ไปที่มีไฟฮะเราไป มาดิโรบอกแมน เราเจอคอแล้วฮะทุบมาได้ปะทุบมาเลยเนี่ย ประตูนี้เปิดไปได้ฮะประตูนี้ปิด ไอตัวโรบอกแมนมันเอาค้อนมาให้เราฮะ เอ้ยผมผมไม่ต้องตั้งชื่อว่าโรบอกแมนแล้วผมควรจะตั้งชื่อมาละเอาเป็นมิสเตอร์ซินเวอร์แล้วกัน โอ้ ฮะ เมื่อกี้อะไรอะเมื่อกี้ผมโดนก้อนสี่เหลี่ยมพุ่งเข้าชน โอ้ตัวละครผมน่ากลัวมากเลยเมื่อกี้มีก้อนสี่เหลี่ยมขนาดอ่าไม่ทราบประเภทฮะ ก้อนสี่เหลี่ยมไม่ทราบประเภทพุ่งพุ่งชนเราเมื่อกี้ <laughs> ใครไม่รู้สิ โอ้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 ยเมาส์ผมร้อน โอเค ตรงนี้เป็น ห้องอะไรสักอย่าง อ๋อเปิดต้อนรับด้วยขอบคุณครับ อ่านี่ไงเราเอา hammer ทุบตรงนี้ได้ปะ ทุบได้อ้าวทำไม hammer ใช้ได้แค่ทีเดียวเองอะ ประตูนี้ล็อกครับ ตรงนี้มีกระโหลกด้วย อ๋อนั่นไง ไอ้ผีขาวตัวนั้นอะผี อ๋อ ผีไมเคิลแจ็คสัน <laughs> ตั้งชื่อให้เลย อ่า ตรงนี้เป็น basement นะ เป็นห้องไอ้ตัวเนี้ย เขาเรียกว่าห้องอะไรนะ อ่า ไออ่า อ่า ชั้นใต้ดิน ใช่ใช่ใช่เป็น เป็นชั้นใต้ดิน โอเค เมื่อกี้เราเจอผีไมเคิลแจ็คสันมาต้อนรับเนาะ ดีนะมันไม่ร้องฮีฮีใส่เรา ตรงนี้เป็นห้องเก็บของ โอเค ผมไปทางนี้ดีกว่าที่เราเพิ่งทุบไอตัวของไม้ไป ตรงนี้มีพิมพ์เขียวกับตัวของวิทยุนู่นนี่นั่นแล้วก็มีพัดลมด้วยครับ ผมเปิดเลย เป็นเปิดห้องเก็บของ อ่า ตรงนี้ห้องเปิดของเปิดเรียบร้อยแล้วครับ เราไปต่อกันเลยดีกว่า อ่า นี่ไง มีเจ้าซิลเวอร์อยู่ด้วย เจ้าซิลเวอร์แมน อุ้ย ซิลเวอร์อยู่เต็มเลย อ่า ดูซิมันขยับไหม ผมเดินหันหลังเลย ไม่ มันไม่ขยับเนาะ โอ้ มันโค้งให้เราด้วย อะไรอะ ฮะ มี มีตัวไหนขยับ น่าจะเป็นตัวนี้ขยับนะ เมื่อ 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 เมื่อกี้อะที่มันมีเสียง jump scare สุดน่ากลัว สวัสดีครับ ไม่มีเสียงคนเดินด้วย โอ้ ไฟผมดับ มันน่าจะโหลดฉากแล้วเนาะ ผมว่าเปิดไฟมาไอตัวซิลเวอร์มันหายไปหมดเนี่ย น่ากลัวเลยนะเนี่ย สวัสดีครับ โอ้ มันถือ อ้าว ผมนึกว่ามันถือแท่งอะไรสักอย่างด้วยอยู่บนมือ จริงๆ ไม่ ไม่ได้ถือเนาะ โอเค ที่นี่มัน อ้าว นี่ไงกุญแจ ฮึบ อ่ะ ผมได้คีย์แล้ว ห้องนี้ไปได้ปะ ไปไม่ได้เนาะครับ ล็อก งั้นเราก็เดินกลับทางเดิมกันดีกว่า เหมือนจะมีเสียงอะไรก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บเหมือนมันเหยียบพื้นไม้แล้วพื้นไม้มันดัง เหมือนพื้นไม้แตกอะ พื้นไม้เสียงมันแบบรับน้ำหนักไม่ได้ ตัวมันหนัก เดี๋ยวสิมันจะกอดเราไหม มีใครจะให้ความอบอุ่นกับเราไหม ไม่มีเนาะ ไปดีกว่า อ่า ห้องนี้มันจะไปห้องเปิดเนาะ ใช่ปะ ผมหลงแล้วเนี่ย ผมจำทางไม่ค่อยเก่งด้วยดิ ผมต้องกุญแจไปเข้าห้องไหนวะ อ่ะแป๊บนึงผมระลึกก่อน สมมติว่าเมื่อกี้เราอยู่ในนี้ใช่ปะ เราเดินมาตรงนี้ โอเค ทุกคนต้องอยู่ดูผมหลงนี่แหละ อยู่ดูด้วยกันนี่แหละ ดูผมหลงนี่แหละ อ่า ตรงนี้เป็นห้องสโตร์ อ่า ตัว อ๋อ ช่องไอ้ทางใต้ดินแน่ๆเลย นี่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 ต้องเอาเข้าห้อง เข้าห้องนี้แน่เลย อันนี้ไงได้แล้ว โอ้เย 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 อ๋ออ่าใช่ใช่เราลงไปชั้นใต้ดินฮะ โอเค มีการเปลี่ยนแมป เล็กน้อย อะไรอะเมื่อกี้ ดูไม่ทันฮะ ไปเร็วหน่อย อืม ข้างหลังไม่มีอะไรเป็นถังสามอัน แล้วก็มี Silver Man อยู่นั้นฮะ ตรงนี้มีเตียง มีเตียงแล้วก็มี Silver Man อยู่ ตรงนี้เปิดได้ไหมประตูเนี้ย ตัวนี้เปิดไม่ได้เนาะ ข้างล่างตรงนี้เปิดไม่ได้ แล้วก็มีประตูขึ้นสนิม อ่า ประตูนี้เปิดได้ครับ อ่า มี Silver Man อีกแล้ว แล้วก็มีถัง โอเค เราเดินข้ามถังได้ ตรงข้างหน้าไม่มีอะไรฮะ แล้วก็มีพื้นที่เปียกน้ำ มันน้ำมันหยดนะ ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนอกจากเก่านะฮะ เพียงแค่เราเดินต่อไปแล้วก็ให้ระวังข้างหลังไว้ มันอยู่ข้างหลังนาย หรือว่าเราจะเป็น ตัวของ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เราน่าจะเป็นเพื่อนของตัวของคนที่ถูกจับไปนะของนายไบรอันนะ แล้วเราก็เป็นน่าจะเป็นแบบ เพื่อนร่วมงานมาตามหาไบรอัน สถานที่มันอะไรกัน ว้าว มีตัวซิลเวอร์แมนโคตรเยอะเลย ฉันเห็นประตูตรงนั้นนะ ฉันเห็นประตู เดินไปเลยอะ โอ้ยมันยืนตรงเลยฮะ แบบเดินตรงมาเรื่อยๆมันยืนตรงด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนแรกอะมันหันข้างเว้ย แล้วพอเราเดินไปแม่งยืนตรงอะ อ่าทำความเคารพ แจ๋วดีแจ๋วดี ต่อไปผมว่ามันอุ้มมือมาแบบแตะมือเราแน่ๆเลย รอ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  อ่ะ นะ ไม่มีนี่หว่า ไม่เห็นแจ๋วเลย สวัสดีครับ เอ้ยมันเป็นไฟเปิดให้เรื่อยๆด้วย โคตรเจ๋ง หมู่บ้านไอ้บ้านบ้านบ้านหลังนี้ค่อนข้างที่จะ ไฮเทคเลยนะฮะเนี่ย มีระบบไฟแบบอันนี้ด้วยเซ็นเซอร์ ปึ๊บ มันจะให้เราเดินไปอีกนานไหมเนี่ย อู้ ตึ๊ดอ่านี่ไง เจอผีไมเคิลแจ็คสันแล้วฮะ Run อย่ามองกับใครข้างหลัง อ่า แล้วผมต้อง run ไปไหนอะ อ่า วิ่งไปฮะ ผมไม่เชื่อครับผม ผมดื้อ ผมดื้อ มันระบบเซ็นเซอร์เหมือนเดิมเนาะ โอเค แต่เราวิ่งไม่ได้อะ ผม ผมต้องวิ่งยังไง เรา เราวิ่งไม่ได้อะ มา ผีหลอกวิญญาณหลอน อ่า เอ็น ขอบคุณที่เล่น และหวังว่าคุณจะสนุกกับเกมนี้ คือตอนนี้คือเราจบตัวของ chapter แรกแล้วใช่ปะโอเคผมว่าเราน่าจะจบตัวของ chapter แรกแหละมันจะมีประตูอีก สองประตูเนาะที่ สองสาม ประตูเลยที่เราให้ไปแล้วก็มีประตูท้ายโอเคผมว่าคลิปนี้มันน่าจะนานเกินพอแล้วครับโอเคครับทุกคนสำหรับเกม Roblox ในวันนี้สำหรับ map Horror ก็ขอติดไว้แค่นี้แล้วกันเนาะในด่านของด่านแรกที่เป็นมนุษย์ไมเคิลแจ็คสันกับไอตัวของ Silverman เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันในใน part หน้าแล้วกันเพราะว่า part นี้ผมกลัวคลิปมันจะนานเกินไปสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับทุกคน บาย เฮ้